หมอนเน่าอยู่ไหนลูก ไหนฟัดเน่ายังไงฟัดเน่ายังไง ฟัดเลยจัดการมันเลย จัดการเลยงำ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  อ่ะฟัดเน่าเลยงำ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 จ้า ไหนเน่าอยู่ไหนเน่าอ่ะไอ้เน่าหนูอ่ะ ไอ้เน่าหนูอ่ะ งำเอออ่ะงำ ฟัดเลยฟัดจัดการเลยจัดการเลย งำงำงำไง งำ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  ไหนเล่นอะไรใบโพเล่นอะไรลูก จ้ะ เออ เอาแย่แล้ว จะเอ๋ จะเอ๋ก่อน จะเอ๋ จะเอ๋ อนอยนอยอนอยสวัสดีค่ะ ใบโพสวัสดีแม่กันสวัสดีค่ะ เอ๋พี่พีทมาแล้วใช่ไหม พี่พีทมาหาหนูละ